ป๋อตี้จ้านเกอรักเธอจนสิ้นแสง สวัสดีชาวกูซูทุกคนนะครับผมเซียวจ้านคิดถึงทุกคนมากๆเลยครับใกล้จะถึงวันเกิดของป๋อตี้นะคะน้องชายสุดที่รักของผมเนี่ยอีกไม่กี่วันแล้วหลายๆคนก็คงจะลุ้นว่าผมจะให้อะไรป๋อตี้สำหรับปีนี้วันเกิดครบรอบ 25 ปี รองเท้าไม่ใช่ครับผมไม่ได้ให้รองเท้าป๋อตี้แน่นอน ผมได้เตรียมของขวัญวันเกิดอายุครบรอบ 25 ปีของเขาเนี่ยมานานหลายปีแล้วนะครับประมาณ 2-3 ปีแล้วทุกคนอาจจะไม่เชื่อว่าทำไมผมเตรียมการนานขนาดนั้นของบางอย่างมันต้องใช้ระยะเวลาครับวันเกิดของคนพิเศษทั้งทีเนี่ยเราจะธรรมดาได้ยังไงแล้วปีนี้เขาก็อายุครบ 25 ปีด้วยไปดูของขวัญของผมดีกว่านะครับที่เตรียมไว้ให้กับป๋อตี้ว่ามีอะไรบ้าง ผักชีออร์แกนิก อย่าเข้าใจผมผิดนะครับผมไม่ได้ซื้อให้ป๋อตี้เนี่ยกำเดียวนะครับ ไม่ใช่แบบนั้น ผมให้เขาไปทางไร่เลยนะครับไปได้ผักชีออร์แกนิก นี่ก็เตรียมการมาประมาณปี 2 ปีแล้วก็เตรียมรอสำหรับวันเกิดเขาอายุครบ 25 ปี มันเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์เขาแน่นอนที่สุดครับสำหรับไร่ผักชีออร์แกนิก เขาอยากจะกินตอนไหนก็ได้ครับตลอดเวลาเลยผมบอกแล้วครับว่ามันพิเศษจริงๆเพราะว่าเขาชอบกินผักชีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกำหนึ่งกิโลหนึ่งไม่พอครับต้องเป็นไร่เลยครับ ลานสเก็ตบอร์ดส่วนตัว ป๋อตี้เป็นคนที่ชอบเล่นสเก็ตบอร์ดที่สุดครับอย่างที่ทราบกันและผมก็สงสารเขามากๆเลยเขาบอกผมว่าเขาอยากจะมีลานสเก็ตบอร์ดส่วนตัวผมก็เลยซื้อให้เลยครับลานสเก็ตบอร์ดส่วนตัวป๋อตี้อยากที่จะเล่นตอนไหนก็ได้มันเป็นลานสเก็ตบอร์ดที่มาตรฐานมากๆสถานที่กว้างขวางติดชายทะเล ผมก็ได้แต่หวังว่าเขาจะมีความสุขในการเล่นนะครับเพราะมันส่วนตัวจริงๆครับเพื่อเขาคนเดียวลานสเก็ตบอร์ดส่วนตัวของป๋อตี้ครับ มอเตอร์ไซค์ของขวัญชิ้นต่อมาเขาต้องชอบแน่ๆเลยครับก็เป็นยามาฮ่าสีเขียวผมก็เลือกสีเขียวครับสีโปรดของเขาแล้วก็รุ่นนี้สำคัญนะครับเบาะที่นั่งตรงซ้อนท้ายเนี่ยแบบมันสั้นนิดนึงผมก็เผื่อเอาไว้นะครับ ให้ขับอย่างเดียวครับห้ามให้ใครมาซ้อนท้ายซ้อนท้ายได้แค่ผมคนเดียวเท่านั้นครับ ของขวัญชิ้นต่อมาครับชิ้นที่4ก็เป็นลูกแมวที่แบบน่ารักมากๆที่ผมซื้อแมวให้เขาเพราะเขาเป็นคนรักสัตว์ รักสัตว์ทุกชนิดเลย และเขาก็จะได้แบบไม่มาแย่งเจียนกัวของผมครับ พักหลังๆนี่เจียนกัวเริ่มสนิทกับเขามากกว่าผมซะอีกผมกลัวว่าเจียนกัวเนี่ยจะรักเขามากกว่าผมเขาจะได้มีแมวเป็นของตัวเองครับจะได้ไม่ต้องมาแย่งแมวผม ของขวัญอันสุดท้ายไม่สามารถจับต้องได้ครับ นั่นคือความรักให้ใจครับไม่ต้องลงทุนครับไม่ต้องใช้เงิน ใช้หัวใจอย่างเดียวให้ความรักครับ นี่ก็เป็นของขวัญ5ชิ้นสุดพิเศษของผมที่จะมอบให้กับป๋อตี้ในช่วงปีนี้ น้องชายสุดที่รักของผมแล้วก็ชาวกูซูทุกคน จ้านเกอที่พูดมาทั้งหมดนี่ให้จริงใช่ไหมอ่ะ ผมรู้จ้านเกอสายเปย์ แค่ไร่ผักชีออร์แกนิกเนี่ยผมก็ว่ามันเยอะแล้วนะ มอเตอร์ไซค์อีก จริงๆมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องก็ได้ แค่หมวกกันน็อกก็พอแล้ว เหมือนทุกปีอ่ะผมก็ชอบ แต่ปีนี้แบบเป็นรถมอเตอร์ไซค์เลยอ่ะ แล้วก็ลานสเก็ตบอร์ดส่วนตัวอีกอ่ะ น่าจะหมดไปหลายร้อยล้านเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้หรอกตีจ้านเกอตั้งใจแล้ว ของขวัญบางชิ้นน่ะ ตั้งใจทำมาตั้งหลายปี อย่างไร่ผักชี มันนานเลยนะ จ้านเกออะตีซึ้งจริงๆเลยอ่ะ ขอบคุณจ้านเกอจริงๆอ่ะ จริงๆก็ไม่ต้องให้อะไรก็ได้นะ ตีมีเงินเยอะตีซื้อได้ ข้อ1 2 3 4อ่ะ ตีซื้อได้หมดแหละ แค่ให้ข้อสุดท้ายมาก็พอแล้ว ความรักอ่ะ ขอแค่ให้ใจอ่ะ แค่นี้ก็พอแล้ว จบแล้วอาจารย์เกอ แค่จานเกอรักปอตี้คนเดียวแบบนี้ตลอดไปอ่ะก็พอแล้ว เป็นของขวัญที่ดีที่สุดในโลกเลยอาจารย์เกอ